ก็ช่วยมาชมมาติดตามมาแชร์กันด้วยนะครับ เป็นการเล่นเกมของพ่อบ้านกากๆคนหนึ่งนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เกมนี้ชื่อเกมว่า Kena Bridge of Spirits นะครับ ซึ่งมันออกมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วครับ แต่ว่า ผมเนี่ยเอามาดองไว้ตั้งนานแล้ว หลายๆสำนักเนี่ยเขา ไปเล่นกันหมดแล้ว <laughs> นะครับ เขาเล่นกันหมดแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยยัง ดองไว้อยู่ แต่วันนี้โอกาสดีครับ เราจะมาเล่นกัน นะครับ เกมนี้นี่หลายๆสำนักเลยนะครับ แล้วก็หลายๆช่องก็ให้คะแนนเนี่ย เก้าเต็มสิบ แปดเต็มสิบ เลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า เป็นเกมที่เหมือนดูหนัง Walt Disney เลย สรุปสรุปเลยนะครับ กับ ที่เขาเล่ากันมานี่ก็คือว่ามันจะเกี่ยวกับผู้นำวิญญาณนะครับ ผู้นำวิญญาณ เกี่ยวกับการค้นหานะครับ การคืน ความสมดุลให้กับ ป่านะครับ โดยผู้นำวิญญาณนะครับ เรียกว่า Spirit Guide Guide Spirit Guide ทุยทุยทุย ลิ้นพันกัน นี่ตัวเอก นั่น นี่มีเรืองแสงด้วย โอ้ เหมือนจริงๆ เหมือนแอนิเมชันแบบ Walt Disney เลย อ่ะ แล้วก็บอกให้กด อ่ะ กดดิ โอ้โห พลังเรืองแสง นี่น่าจะเป็นพลังแบบ skill แรกความสามารถของตัวละครที่ติดตัวมาเลยนะครับ ไป ลองกันดู เดี๋ยวขอดูหน้าตาเขาหน่อยสิ โอ้โห ใช้ได้ อาวุธก็จะเป็นหอกเรืองแสง อ้าว มีวิญญาณ พอพูดถึงเรื่องวิญญาณมาทีเดียวเชียว เราต้องตามวิญญาณไปใช่ไหม ตามไป แหม หายตัวแวบๆ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห มีเยอะเลย แม่เจ้า เอ้า มีเสียงอังกะลุง อะไรเนี่ย มีอังกะลุงด้วย ปึ๊บ อืม จริงๆแล้วเกมนี้ผมลองเล่นมาแล้วนะครับ ลองเล่นมาได้สักพักแล้ว แล้วก็เออคิดว่ามันน่าจะ นะ เล่นซ้ำกับช่องใหญ่ๆเขาหน่อย แต่ในสไตล์ของเราเนาะ เผลอๆจะเป็น หนึ่งในข้อมูลให้กับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านที่ชอบเล่นเกมนะครับว่าเออ เกมน่าเล่นแบบ เก็บดองไว้ก่อนแต่เล่นได้ตลอดสนุกเสมอตลอดกาลอะไรอย่างนี้เกมนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งเกมนะครับ อ่าน่าจะเนี่ย ท่าไม้ตายแบบนี้นะไม่ใช่ท่าไม้ตายดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ลักษณะพิเศษตูม มันสามารถเปิดไฟได้นี่ ไอเนี้ย เรา ตูมอย่างนี้แล้วมันจะเปิดไฟให้เราครับไฟก็มาจากคริสตัลนี่แหละนี่ไง ต่อเลย ยังไงซิ ระบบ gameplay นะครับ เท่าที่สัมผัสก็คือลื่นไหลดีแล้วก็ตัวละครก็ออกแบบมาน่าสนใจอ้าว
Why have you come?
อะไรเนี่ย มาทำไม
I sense suffering here, Spirit.
ฉัน
Do you need help?
อะไร อืมต้องการให้ฉันช่วยเลยไหม
You know nothing
เธอไม่รู้อะไรหรอก
of suffering.
ไปเลยเลย อุ้ยเหมือนแบบพวกหมอผีแบบว่า
This is my home,
ซูลูอะไรอย่างเงี้ย
my village.
อ๋อนี่บ้านของฉันดินแดนของฉัน
Turn back,
กลับไป
spirit guide.
ผู้นำวิญญาณ ไอ้ยะมาก็ให้ต่อสู้เลยครับเขาก็จะบอกนะครับนี่นี่บอกว่ากดอะไรมาลองดู โจมตีเบา โจมตีหนัก โจมตีหนักโจมตีเบาโจมตีหนักโจมตีเบานี่ เออ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอกโอ้มันหลบได้ ไม่เท่าไหร่หรอก มีอีกไหมมีอีกไหมอ๋อนี่กดหลบหลบหลบโอ้นี่นี่ ชึบชึบชึบกระโดดหลบ เรียกได้ว่าตัวกระจอก ตัวกระจอกลูกกระจอกก็จะโจมตีช้าหน่อย คือตอนมันง้างเนี่ยเราสามารถจะ หลบได้ทันพอดี เนี่ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้แต่มีแบบว่า ฟาดฟันสองรอบอ่าต้องจับจังหวะดูหน่อย โอเคเรียบร้อย แหม่ลูกน้องไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ยังไงสิ อืมมันต้องเปิดประตูนี้นะผมว่า อ่ะ เราไปหาหลอดไฟนีออนดูสิ ผมว่าต้องใช้เนี่ยแหละ skill ติดตัวเนี่ยแหละให้เป็นประโยชน์ตูม เปิดไฟ นั่นไงนั่นไง อ๋อประตูติดหนึ่งข้าง ยังเปิดไม่ได้ อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาไม่ใช่สิ เปิดไฟ นั่นไง ยังไงสิ อ๋อ เกมมันก็จะมีเหมือนประมาณว่าแบบเป็นทริค เป็น บอกใบ้นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย บอกใบ้เป็นรูปแบบนี้ เราก็ต้องมาทำอะไรบางอย่างไอ้รูปแบบนี้แหละผมว่านะ ตอนนี้พลังวิเศษเรามีแค่นี้ก็น่าต้องใช้พวกนี้ก่อนนะ นั่นไง แหม เจ๋งจริง skill พ่อบ้าน ผมเป็นหนึ่งในพ่อบ้านที่ชอบเล่นเกมมากเลยนะครับ มีเกมเยอะมากที่ดองไว้แล้ว มันก็ไม่ทันยุคทันสมัยแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าก็จะขุดออกมาเล่นนี่แหละ <laughs> เผลอๆมีแบบว่า หลายท่านที่เป็นเหมือนผมเนาะ ไม่ชอบท่ากระโดดชอบท่ากระโดด นี่ชอบท่ากระโดดมาก กระโดด double jump นั่นแน่ โอ้แต่เพลงประกอบแบบว่าเหมือนดูแบบ แอนิเมชัน Netflix หรือ Walt Disney เลยครับ แต่ผมว่าอารมณ์ Netflix มากกว่า มีเสียงนกร้องอะไรนี้ได้เฮ้ย เอ๊ะ อะไรตัวอะไรอะเฮ้ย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  มันหนีไปทางนั้นแล้วทางนี้คืออะไร อ๋อ ไปไม่ได้ นั่น ไปนู่นละ อ่า ถ้ากด Y ก็จะ นี่ผมเล่นของเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เล่นของเวอร์ชัน พี ซี เอาตัดเข้า cutscene ละ แต่ ว่าต่อจอยเนาะ
I saw him here somewhere.
มันมีอะไรอยู่แถวนี้นะ อ๋อ ไอเด็กสองตัวนี้มันหาอะไรอยู่ นั่น อุ๊ย ออกแบบน่ารักมาก
Hmm. Where did he go?
ตัวละครของเกมนี้น่ารักครับ ออกแบบมาแบบ
Mm-hmm.
ดูแบบว้าวแล้วก็หลงรักเลยอ่ะ เฮ้ย ดูดิ โอ้ย คงไม่มีใครเห็นเองหรอก เอ้า นั่นไง โดนซะ นั่นไงหนี อึดอึด เฮ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ นี่ โอ้ น่าจะเป็นเหมือนพูด เป็นอะไรสักอย่างเนาะ นั่นไง
Hi there.
สวัสดี ทุกคน โอ้โห มีสโลว์ให้รู้ นี่ต้องมีอะไรแบบความลับแฝงๆในไอ้พวกหน้ากากพวกนี้แน่ๆเลย อ้าว เรียบร้อย คราวนี้อะไร เพื่อ ใช้ ต้องใช้พลังตัวนี้แหละครับ ผมว่าแรกๆอะเนาะ เอาตัวนี้เปล่าวะ ลองดิ เอ้า นู่นกับเจ้าตัวนู้น กด college ดู อ๋อ นั่นไง แล้วก็กลายเป็น อุ้ยแบวมากเลย เฮ้ย หลงรักครับ หลงรักกับตัวละครที่เขาออกแบบมา ดูดิ
Hi.
สวัสดี โอ้โห
Oh, it's all right.
นี่นี่ขนาดนางเอกยังแบบว่า
What happened here, little guy?
น่าเอ็นดู นี่ดูทำหน้า
Hmm.
โอ้โห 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 อุ้ยน่ารักมาก อืม นี่แน่ เรียบร้อยกับคัตซีน มันชื่ออะไรเนี่ย ล็อต อ๋อ ให้เราช่วยตามหาญาติพี่น้องมัน เออ นี่น่าจะเป็นคู่หูนะครับ คู่หูของนางเอกตลอดทั้งเกมแน่เลย เอ้ย ตุ้ม อ๋อ จริงๆด้วย เขาจะคอยช่วยเหลือเราเนาะ ประมาณนั้น จุบจุบ ต่อเลย ชอบดนตรีที่มันมีเสียงอังกะลุงมากเลย ดูมีความเป็นไทย เอาแล้วไง อีเด็กสองคนนี้ มึงไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ นั่น พอเจอก็หายตัว โอ้โห ป๊อตมาก เอา ไอ้ตัวเล็กของเราไปไหนละ อ๋อ อยู่ตรงไหล่ โอ้โห นึกว่าหายไปไหน ภารกิจของเราตอนนี้คือเราต้องตามหาน้อนตาโตทั้งหลายนะครับ ที่เรียกว่าล็อต อ่านั่นนะเขาบอกเราละ ผมว่าแสงแสงนี่มันต้องเกี่ยวกับไอ้แบบนี้แหละเดี๋ยวนี้ นั่นไง อุ้ย ได้อีกตัวแล้ว อ๋อ ต้องเคาะ ก๊อก โอ้ โอ้ย น่ารักมาก โอ้ย หาห้าตัว ห้าตัว อุ้ย ตอนนี้เราได้ล็อตมาสองตัวละ โอเค โอเค ไปทางนี้ดูดิ
Hi, Benny.
นั่นไง อืม ไอเด็กสองตัวนี้ หนีได้หนีไป เอาเอา น้องล็อตบอกว่าอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ลองลองลอง ตุ่ม นั่นไง เจออีกหนึ่งตัว เคาะ เคาะ ก๊อก โอ้โห เฮ้ย ตัวโตทั้งหมดเลย มีแต่น้องเล็กของเราที่มันตัวเล็กๆ เอาละ ได้มาสองตัวแล้ว มาสองตัวแล้ว ไปได้ ปุ๊บ อืม ยังไงสิ อ้าว ตอนนี้มี เอ่อ สมาชิกหนึ่งท่าน
พุดิน Channel ซาลาเปา
ผู้ดินนะครับ
<laughs>
ก็ของผู้ดินก็แคสเกมใช่ไหมลูก
ของพุดินก็ cast เกม
แต่ว่าห่างหายไปนานเดี๋ยวจะกลับมาแล้วนะครับ มีเกม เอ่อ Wolf นะ ไอหมาป่า แล้วก็มีเกม Real Steel นะครับ
พ่อเรามาเล่นเกมบู๊กันบ้างพ่อเห็นน้องๆบอกว่าอยากให้ดินเล่นเกมบูนานแล้วอ่ะ
อ๋อ มีแบบเพื่อนสมาชิก ถึงสมาชิกติดตามน้อยแต่ว่าเราก็ เอ่อ ทักทายกันอยู่เสมอนะครับ เอาละมา มาเข้าเกมคุณพ่อก่อน
พ่อ พ่อขาบูดินอยากให้พ่อลองโดนอันตัวนั้นดู
อันเนี้ยเนี่ยตัวแดงๆนี่น่ากลัวนะลูก
ขอดูก่อนได้ไหม
ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเดี๋ยวก่อนนะ
พ่อดินคุณพ่อลองเข้าไปดูหน่อย
เออ
พ่อลองเข้าไปหน่อยได้ไหมวะ
เราเดินสำรวจก่อนเดินสำรวจก่อน นี่คือ เอ่อ น่าจะเป็นแบบสิ่งชั่วร้ายหรือหมอผีคนเมื่อกี้เนาะ เขาน่าจะทำ
ของ
เขตอาคมไว้ในป่า แต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องไปตามหาน้องน้องเขาก่อน เฮ้ย ใช้พลัง ตุ้ม นี่นี่นี่ไปโอ้โหมามา
พ่อเดี๋ยวปูดินอยากให้พ่อลองดู โดนอันสีแดงอันนั้นน่ะ
ยังยังยัง เราต้องไปตามหาน้องรอดให้มัน อุ้ย ให้มันครบ ตามหาน้องตาโตให้ครบห้าตัวก่อน
ห้าตัวเอง
ตอนนี้พ่อได้มาสองตัวแล้ว อ่ะนั่นไง
ว่าไง
นี่เขานำทาง ต้องใช้แสงนี้ลูก ตุ้ม นี่นะครับ เราเจออีกตัวแล้วครับ เคาะ นอนน่ารัก
อ๋อน้องน่ารักน่ารักจังพ่อน้องจะเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
อื ม น้องไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแต่น้องเป็นคู่หูของเรา ได้สามตัวแล้ว ไป ต่อเลย
พ่อดินขอดูน้องใหม่ได้ไหม
ดูน้อง นี่ไงน้องอยู่นี่
อ๋อดินชอบน้องอ่ะ
ดูน้องเล่นน้ำอยู่
จริงๆดินอยากเอาน้องไปเลี้ยงมากเลยอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ก็มันน่ารักอ่ะ
ตุ่ม
โอ้ยยิงพ่อโหแล้ววิ่ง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 ดินกลัวพ่อโหน
โห ระดับนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ คุณพ่อเดี๋ยวพ่อลองไปโดนสีแดงดูว่ามัน
เอ่อ เราได้มากี่ตัวละ
สาม ตัว สามตัวพ่อสาม
อุ๊ยอุ๊ยไอ ไอ แสดงว่าเป็นเขตมีพิษ โอ้โห เข้าไม่ค่อยได้เนี่ย จะเข้ามาทำไมเนี่ย ออกไปก่อน ออกไปก่อน
เข้ามาเพื่อ
อ๋อ แย่แล้ว แย่แล้ว อุ๊ย ตรงนู้น ตรงนู้น อ๋อ ตรงนี้เราหาแล้วนี่ เอ้ยทางนี้ทางนี้
พ่อครับ เกมนี้มันมีตายไหม
ก็ต้องมีสิลูก อ๋อ นี่นี่เรา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
คุณพ่อกระโดดลงไปเลยไม่ได้เหรอ
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นี่น้องเรา
นั่นไงน้อง
ลองดูซิ
เฮ้ยอูดินเจอน้องอยู่ด้วย
ตูมเปิดสิ เฮ้ย นี่ไง หลบมันอีกตัว
น้อง
เคาะก่อน เคาะให้น้องออกมาก่อน โอ้โห ดูสิ
น้องน่ารักอ่ะ
จะสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่เจอน้องล็อตเนี่ย จะมีเห็ด
พ่อแล้วทำไมน้องเดินตามเราตลอดเลยอะ
โผล่ออกมา เพราะว่าน้องเป็นลูกน้องเราแหละ
ไม่อูดินอยากให้น้องเป็นสัตว์
น้องเป็นคู่หูเราไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ เพราะน้องน่ารักเกินที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงซะแล้ว ยังไงดี ต้องกลับไปจุดเดิมนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องไปทำให้ไอ้ต้นไม้สีแดงอะนะ
กลายเป็นสีเขียว
ถูกต้อง เพราะเราคือผู้นำวิญญาณ Guide of Spirit กลับไปอีกรอบดิ
พ่อเป็นผู้หญิงใช่ปะ
ตัวเอกนี่ตัวเด่นเขาชื่อว่า kena ลูก
เฮ้ยไม่ชอบ kena ดินชอบตัว
โอ้ย
นั่นไง
ไม่ได้อะต้องอยู่ไหนเอ้ยตรงนี้เปล่า
ตรงนี้พ่อไม่ใช่
ตรงนี้เราเจอแล้วใช่ไหม
ตรงนี้เราเจอแล้ว
อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ทางนี้ เหลือน้องอีกตัวหนึ่ง
มันก็ ว่านี่
อ๋อนี่ไง นี่ไง ข้ามมาตรงนี้
มันมีสะพานไม้พ่อดิงก็ว่า
กระโดด ติ๊กติ๊ก
โอ้ พ่อเราจะกระโดดแบบนั้นต้องกระโดดสองครั้งเหรอ
ลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่าง ตุ๊บ ตุ๊บ เอา ก็มาแล้วนี่
เรามาแล้วทำไมมันมา
เอ๊ น้องอยู่ไหนนะ
น้องไม่อยู่ น้องอยู่นั่น
เราต้องเจอน้องอีกตัวหนึ่งก่อนไง
ตรงนี้ไม่
แกตัวเนี้ยหาน้องไม่เจอ
พ่ออะไรแล้วอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลงไปตรงนี้เปล่า อ๋อ นี่ไง ตุ่ม
เอ้ยเจ็บน่ะ
เอาก็ที่เดิม <laughs> ตอนนี้เราหาน้องอีกตัวไม่ นั่นไง
นั่นไง
นี่น้องบอกละ อยู่ไหน อยู่ไหน
น้องอยู่นี
อ๋อ นี่
่
ตุ่ม นี่ไง เจอน้องแล้ว น้องน้อย ออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห
นี่มีลูกด้วย
อืม
ลูกน่ารักกว่าน้องอีก <laughs> ส่วนน้องเบล
นี่นี่นี่ อ๋อ เขามีนี่ด้วย เราจะลอง จูบดูก่อน คริส โอ้ เลเวลขึ้นแล้ว อ๋อ ตัวพวกนี้จะอัพเลเวลให้เราด้วย แหม เจ๋งเป้ง แต่เมื่อกี้เขาบอกว่า อ๋อ กดนี้ นั่งลง เราจะลอง จุ๊บเจ้าตัวนี้ก่อน ไหน จุ๊บซิ อืม นี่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  ดูสิ ดูสิ จุ๊บละจุ๊บจุ๊บก่อน
เป็นผู้ชายใช่
จุ๊บ โอ้ย มันจุ๊บเรา มันจุ๊บเรา โอ้ ดีใจ ดีใจ ขอ ขออีก ขออีก ขออีกสัก ขออีกสักอันเลย เอาเป็น ไม่ใช่สิ เอาเป็นเต้นดิ ให้เขาเต้นดูสิ เต้นหน่อยลูก เต้นแบบไหนลูก ลองเต้นสิลูก หนึ่ง สอง สาม อ๋อ นี่ไง เต้นบนไหล่ อ๋อ เต้นบนหัว นี่ ยามลุงช่วยมา พาช่วยปวนพัด โอเค
แกโดนหัวเลย
เต้นบนหัวเลย มา ไปต่อเลย อุ้ย
ดินพูดมาก
เอาละครับ เราจะไปสู่ดินแดน
แดดอู้บนตู้
นี่ไง นี่ไง เราจะต้องทำให้ดินแดนอันไหม้เกรียมนี้กลับมาอันเดิม อ๋อ ต้องใช้
เนี่ย
ไปเลย แล้วเราก็ใช้พลังของเรา ตูม เฮ้ย
ทุกคนรู้ปะก็คือมันเป็นอย่างเนี้ยหมอผีคนนั้นน่ะเขาทำให้ป่าเนี่ยที่มันเป็นสีเขียวใช่ปะมันแห้งแล้งส่วนสุดท้ายอ่ะตัวตัวหลังเนี่ยก็มาทำให้มันเขียวเหมือนเดิมกลายเป็นป่าแล้วต้นไม้นี้มันก็ตอบแทนด้วยการเอาไปสู่น้ำมันดีไหมเนี่ย
อืม อ่า พาน้องเล่นน้ำหน่อยสิ มา น้อนน้อย มาว่ายน้ำเล่น
น้อง
ดูสิ ดูสิ
น้องว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์
โอ้โห ไอ้ดีดีดูตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นอนว่ายมาเลย
อันนี้นอนว่ายไหน
<laughs> เออดีดีเนี่ย นอนว่ายเลยเนี่ย นอนว่ายเลย นี่นี่นี่ไปไปไปก็ได้ละ
ตัวนี้นอนว่าย
ตรงนี้ไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวลองลองว่ายน้ำไปดู
ตรงนี้เราก็ต้องรอดไปไง
อืม โอ้น้ำใสไหลเย็น
ไม่มีอะไร โอ้พ่อแต่ฮูดินว่าพ่อฮูดินเห็นน้ำใสไหลเย็นยินวาบเลย
อ๋อ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรให้เก็บหรอกพ่อ
โอ้ ดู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 ว่าย โอ้โห โอ้โห นอนว่ายแล้วครับ
น้อง
โอ้โห สบายจริง
น้อง น้องเท่าฟรีสไตล์
อ่ะไปต่อ นี่ต้องทางขึ้นจึ๊บ
พ่อทำไมดินสงสัยว่าตัวตัวเกมตัวไหนทำไมไว้ว่ายนะมันไม่มีความสะบัดแล้วมันไม่มีการเปียกอะไร
อืม ก็เปียกอยู่นี่ไงมึงนี่นี่นี่ แต่ว่าพอดีแดดในเกมมันแรง ทำยังไง อ๋อ น้อนบอก ขึ้นนะครับพี่ ได้เลย อึ๊บ
เออเร็ว
อึ๊บ
ออกมา
อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยหยอ
น้องออกน้องต้องออกมา
โอ้โห ถ้าลงไปนี่ต้องมีไฟกันแน่ มา
มา
เราไม่กลัว
มาเลย
ฮะ
บ้าเรามีน้องอยู่
คืออะไร เดินเข้าไปดูสิ
อะไรอะโอ้โหชัดเจน
นั่นไง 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 โอ้โห มาเจอกันหน่อย อันนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ตูม โอ้ย
โอ้ยเป็นไงล่ะไม่ค่อยกลัวเป็นไงล่ะไม่ค่อยกลัว
หลบชวบ ระดับนี้เฮ้ยหยอนี่
อุ้ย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 
โจมตี
เลือเปี
หนักนี่
ยงตายซะโอ้บลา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 หวัดดีเพื่อนบลาบลาบลา
เขาบอกว่า
เบีย
อ๋อ ให้ ให้น้องช่วยได้ด้วย อ่ะ น้องช่วยดิ ไปลุมมันเออ
อือ
น้องมันช่วยก่อกวน น้องมันช่วยก่อกวน นี่แน่ นี่แน่
น้องจะตายเอง
อ๋อ น้องมันหายตัวได้แวบหลบครับ อุ้ย หลบยังไม่ได้ จัดไปดอกนึง โอ้โห ลุมเหรอ ลุมเหรอ นอน นอนไปนู่น นอนไปนู่น น้องไป ไอ้ ตามนี้ก่อนให้ต้นไม้กลับคืนสู่สภาพเดิม
โย่
มาเลยไอ้ โอ้โหมันเร็วกว่าตายละตายละ
ลูกกระ เฮ้ยตอย
อุ้ยเป็นไงล่ะเซ่
นี่ไง
นี่ได้ได้ได้อะไร
นี่ไง นี่ไงไหนบอกว่าไม่กลัวนี่ไง คืออะไรเนี่ย
เรียบร้อย โอ้โห ดูพลังอ๋อแถบพลังของเกมนี้ก็คือ จะคืนสภาพเดิมได้นะครับโดยไม่ต้องไปใช้อะไรอัพ
อ๋อก็เหมือนนั้นนั้นไง
นี่ไงครับ
เหมือนนั้นนั้นน่ะที่พ่อพระเอกน่ะ ที่มันคืนพลังได้อ่ะ
โหเกม God of War Kratos
เอ้าก็สัญลักษณ์นี้คืออะไรล่ะ โอ้โหลูกลูกของเคโทชัดๆ
แหมอันเอาหลายเกมมาผูกกันได้ด้วยเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เขาบอก
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้น
ไปหนูน้อย
ไปซะ
ขอบอกเลยครับเห็นน่ารักแบบนี้โคตรทรงพลังเลยโอ้โหยกหินหนักๆได้ด้วย แล้วไงเนี่ย
ให้ทำอะไร
อ๋อน้องบอกต้องมาวางตรงนี้ครับพี่ งั้นเราอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมอ๋อนี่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  อ๋อแล้วน้องเขาก็จะยกมาใช่ไหมนั่นไง โอ้โห
สวยแท้
น่ารักแต่ว่าพลังทรงพลังมากเป็นไง โอ้โหนั่นไง
แม่พี่อยากเข้าไปแช่ก่อน มันขังแล้วแม่พี่อยากเข้าไป
ตอนนี้มีพี่ขนข้าวมาด้วยนะครับมาดูเกมนี้เอาไปปึ๊บ ต่อกันเลย การแคสเกมของผมก็จะเป็นแนวแบบบ้านๆนะครับเหมือนอยู่บ้านครับผมอยู่บ้านเล่นเกมนั่นแหละ
คุณพ่อก็อยู่บ้านไง
ใช่ ไม่ได้อยู่ร้านเกมซะหน่อย นี่สมัยก่อนนะครับถ้ารียูเนียนไปได้เนี่ยกำลังจะบอกว่าโอ้เกมมึงชั่วโมงละ สิบบาทยี่สิบบาท ต้องไปเช่านะ PlayStation จำได้ Winning อย่างนี้นะ
พ่อน้องสามารถบินได้ไหม
เฮ้ยตุ๊บเอาเอาลงมาลงมาทำไมวะเนี่ย อ๋อเอานี่ก่อนอ่ะเอานี่ก่อน เนี่ยจะพอจำได้ว่าจะต้องให้น้องให้น้องเขา ให้น้องเขา อะไรนะ
Can you move that for me?
ยกให้ฉันหน่อย แหมพลังนี่สุดยอดจริง
จะน่ารักแต่พลังทรงพลัง
แล้วเราก็ มาทางนี้จึ๊บทางนี้เหมือนเดิม ชิดชิด อุ้ยไม่ได้วะ
อ๋อกินน้ำแข็ง
อ๋อไม่เอาครับ
เอ๊ะ
ตอนนี้เสียงผมกำลังเปลี่ยนไปว่า <laughs> อมน้ำแข็งอยู่เอ้าทำไมโดดไม่ได้นะ นอน ยกไปใกล้ๆหน่อยดิ อืม ให้มันชิดหน่อย
เอ๊ะ
เออ หืม กว่าจะขึ้นได้ skill กากของแท้
ค่ะ
เอ้ยโอ้เกาะได้ครับเกาะได้ ไปทางนี้ อืมอืมอือหือ
อืม
ยังไงสิ ขึ้นสู่ปราสาท โอ้โห เจอแล้วครับ ท่านหมอผี
Let me help you. I can heal these spirits and restore balance to the forest.
มีอะไร ฉันต้องการ ช่วยเธอเหมือนประมาณว่าต้องการช่วยคนคนนี้นะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องช่วยด้วย
I know you are kind.
ฉันรู้
You sense the power that flows through this land, but
อะไร
ดาบ
เหมือนประมาณว่า
you do not fully understand it.
เหมือนว่าคิดนะไม่เข้าใจเขาหรอก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
Death and corruption are all that remain here.
ตาย การฉ้อโกง อะไรอ่ะ โอ้ยโกรธโกรธ น้องโกรธ
This land can be healed, but you cannot stay here, spirit.
แต่ว่าแผ่นดินพวกเนี้ยเราสามารถที่จะ
You must move on.
กอบกู้ขึ้นมาได้ใหม่นะ ด้วยพลังของพวกเราประมาณนี้
You are the one who does not belong.
ฉันไม่ต้องการ
หืมเอาประมาณนั้น ไม่ต้องการ
I will never
ฉันต้องการป่าแบบ
abandon
Abandon
นี้
และ people ของฉัน
my people.
และประชาชนของฉัน เอ๊ะ เป็นราชาหรือเปล่าเนี่ยคนนี้
เป็นราชามั้ง
ตอนนี้เรายังเดาอะไรไม่ค่อยออกนะครับ โอ้โห
อันนี้โหดกว่าเดิมแน่บอก
โอ้โหครับ ชื่อว่า สปรอต ตุ้ม โอ้ย หลบสปรอตหลบสปรอต
มาดิครับมา
หลบ โอ้โห
โอ้โห ไหนบอกว่าเก่งเหรอครับพ่อ
นอน นอนช่วยหน่อย ก็ไป โอ้โห
น้องจะตายแล้ว
เอ้ย ขอจู่โจม โอ้ย โอ้โห my god โอ้ my god โอ้ my god my god โอ้โห น้องๆ ช่วยก่อกวน ก่อกวน เออ ช่วงนี้แหละ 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 อือหือ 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 โอ้ย ตีมันไปหน่อย ขออีกดอกดิ ขออีกดอก ย่อ ดอกเดียวจบครับ อือหือ ได้หอยมาสี่สิบห้า น้องๆมาแสดงความดีใจเก่งมากเลยครับเจ้านายนี่
เก่งมากเลยครับพี่
ตา ตาแป๋วเลย ทำไง ไปปั่นดอกไม้ให้หน่อยสิ เพราะเดี๋ยวฉันจะจุดไฟ
หลอกผีคนนั้นตายอย่าง
แห่งความดี จุดไฟแห่งความดี โอ้ my god เรียบร้อย
เอ๊ะน้อง
เอา เฮ้ยได้อีกตัวเหรออุ้ยดูดิ ไม่ได้อีกตัวแล้วครับเพียบเลยครับผม มาเพียบเลย แสดงว่าตัวล็อตเนี่ยน่าจะโดนกักขังอยู่ หรือไม่ก็หลบซ่อนเพราะว่า ไอ้ต้นไม้แบบเพลิงแดงๆมันก็อาจจะทำให้ เอ่อพื้นที่ การอยู่ของเขาอ่ะ
You can come out.
มัน
It's safe now.
อันตราย
คือจริงไม่ชอบคนเด็กคนนี้สุด
อืมเด็กสองคน นี้น่ารัก
Saya, she cleared away the poison.
ไม่น่ารัก
The little guys eat it.
อ๋อคนนี้ชื่อไซย่าไซย่าเด็กคนนี้ อืมกอดกอดน้อง
They love it.
โอ้ฉันรักมันจังเลย
มาแย่งน้อง จากฉันได้ไง
My name's Kena.
ฉันชื่อคี ล่านะ
What are you two doing out here, alone in the forest?
คีน่าคีน่า ทำไมพวกเธอมาอยู่กลางป่า
Don't worry about us. We've been here a long time
ลำพังอย่าง นี้ โอ้โหนี่อวด
ค่ะ
and take care of ourselves.
อวดอวดเก่งอวดเก่ง
I can see that.
ฉันเห็นแล้ว
You both look very strong.
พวกเธอแข็งแรงกันมาก
Do you know who that spirit was with the horned mask?
แข็ง แรงเหรอไม่เห็นต่อสู้
แต่เธอพอจะรู้ไหมว่าสปริตมันอยู่
We don't know, but when he shows up, the girl's poison grows stronger.
แถวไหนประมาณนี้ อืมไม่มีใครรู้เลย
Hey, what are you doing here in the
อ่ะ มันคืออะไรเหรอครับ
แล้วเธอน่ะมันอยู่ที่ป่านี้ได้ไงประมาณ
forest?
I'm searching for the sacred mountain shrine.
นี้ ฉันมาหาความ ลับของป่าของภูเขา
Can you take me there?
แล้วมีเพชรด้วย
If you want to get to the mountain shrine, you have to help us with something first.
อ่าแล้วเขา ก็ถาม อ่ะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือเป็นภารกิจตามหาน้องตาโตชื่อว่าน้องล็อตนะครับตอนนี้เราเจอครบแล้วแล้วก็ กู้คืน พื้นที่การอยู่ของเขาเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยว อี พี สอง ตามมาเร็วๆนี้นะครับรวดเร็วแน่นอนกับเกมนี้ครับ Kena Bridge of Spirits นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงก็สนับสนุนช่องเล็กๆของพวกเรานะครับช่องอะไรครับผู้ดิน
กระเป๋าคาดีชาแนล
โอเคครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ